ใกล้ถึงแล้วนะคะ นี่นะ มายาธารา นี่ ซื้อไว้เมื่อต้นปีนะคะ งานไทยเที่ยวไทย สองพันสี่ร้อย ได้สองไนท์นะคะ แล้วก็มีอาหารเช้าด้วย ว่าทางเข้ามันก็จะจิ๋วๆหน่อย ตอนนี้เราอยู่แก่งกระจานนะคะ มาเช็คอินกันก่อนนะ กำลังจะเช็คอิน แต่ว่ามีงูอยู่ตรง reception เลยไม่กล้าเข้านะ ให้เขาเอางูออกกัน อ๋อ ก็คือตรงนั้นนะแม่น้ำ แล้วมันก็มีมีแยกมานี่หน่อย
แล้วก็ไปรวมกันตรงนู้น
แล้วก็ไปอยู่ตรงนู้น รวมกันตรงนู้น มีโทรทัศน์ก็เปิดแอร์ไว้แล้วนะคะ นี่ ที่นอน นี่ coffee maker นะคะวิดีจังเลยอะได้ห้องริมนี้ นะคือแม่น้ำเพชรบุรี เนี่ย ห้องน้ำก็มาตรฐานเนาะ มีสุขภัณฑ์เรียบร้อยมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะแชมพูสบู่ต่างๆให้เรียบร้อยดีนะคะ มีที่นั่งชมวิวนะคะ แล้วก็นี่นั่งกินข้าว เย็นนี้ก็คงกินที่นี่คงไม่ออกไปไหนเพราะว่าเดินทางมาก็เพลียแล้วนะคะ ช่วงจังหวะที่อากาศดีพอดีด้วยนะคะ สดชื่นมากเลยอากาศแบบบริสุทธิ์ ซื้อขนมเข้ามานะคะ เข้ามาแล้วก็ไม่ต้องคิดออกไปไหน นู้นเหรอคะ เจ้าแม่ตะเคียนเหรอคะ โอ้ขออะไรได้หมดด้วยนะคะ ให้ไหว้ด้วยธูปห้าดอกนะคะ แต่ว่าตรงนี้เขาไม่แนะนำให้เดินนะคะ ถ้าจะข้ามไปฝั่งนู้นก็ให้ใช้สะพานข้ามไป โชคดีที่แวะเซเว่นนะ ก็อากาศดีด้วย กิน กินน้ำ นี่ วิว ค่ะ ร่มรื่นมากเลย <laughs> มาแล้วกับข้าว
อ่า
ขอบคุณค่ะ เป็นแหนมทรงเครื่องนะคะ บรอกโคลี อันนี้เราสั่งกินในนี้เลยขี้เกียจออกไปกินข้างนอกนะคะ อันนี้เป็นหมึกนึ่งมะนาว หอมมากเลย ซื้อเซเว่นมาเดี๋ยวเอามารวมกันกับแหนม มาแล้วปลานิลทอดน้ำปลา ตามสบาย มีน้ำจิ้มด้วยนะ มีบรอกโคลีก็อร่อย ขอบคุณค่ะ ว้าว ปิ้ง Good morning เช้าแล้วค่ะ อากาศหนาวมาก เหมือนอยู่บนดอย จองรอบอาหารเช้าไว้ตอนเจ็ดโมงครึ่งนะคะ ออกมาก่อน นี่นะคะ สิบแปดองศานะ <laughs> มีหมากรุกด้วย มีหมอกอยู่เหนือน้ำด้วย นี่ก็จะเป็นสลัดบาร์นะคะ มีขนมปัง น้ำผลไม้ขนม หนูหนู เออขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้เบิ้ลได้นะคะ ขอบคุณ ตามฟอร์มก็ต้อง เอากาแฟมาดริป อ้วนตรวจงานนะคะ อ้วน ฮะ นกอะไรไม่รู้ หางมันแปลกๆ โคล่า หนูชื่อโคล่าคะ โคล่านะ โคล่า อ้วน <laughs> เออ เอาไปดิ ไปเร็ว เร็ว นำไปเลย อืม อ้วนเอ้ย โคล่า รู้เหรอ พี่บ้านหลังไหนรู้เหรอ น้องรู้เหรอ เราไปดูสันเขื่อน ถือ นี้ แลกบัตรเข้านะคะ จริงแถวนี้เขาเขามีชื่อว่าหมู่บ้านตะเคียนห้าบาท ก่อนที่จะมาใช้ชื่อแก่งกระจานเนี่ยเขาชื่อหมู่บ้านตะเคียนห้าบาท แล้วก็ชนพื้นเมืองจริงๆเป็นชาวกะเหรี่ยงนะที่เขาอยู่อาศัยแถวๆนี้ต้นน้ำแล้วก็หาเลี้ยงชีพด้วย การหาปลา ประมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คำว่ากระจานเนี่ยมันก็มาจาก อ่าเป็นเป็นแผ่นเงินเล็กๆ เอาไว้เป็นเหมือนเป็นเหยื่อติดเบ็ด หาปลาอะไรเงี้ยก็เลยใช้คำว่ากระจานเนาะ แล้วก็มันมีเกาะแก่งเยอะก็เลยกลายเป็นคำว่า แก่งกระจาน อะไรทำนองนั้น
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณค่ะ เนี่ยนะคะสักสิบโมงเขื่อนเขาก็จะปล่อยน้ำจากตรงนี้ไป แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปผ่านแถวที่พักเราอ่ะ อากาศดีด้วย นี้นะคะ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เป็นมรดกโลกด้วยนะเนี่ย ว้าว นี่เขาก็ไปนั่งเรือ ตรงนู้นสะพานแขวน เห็นคนตัวจี๊ดๆไหมเดี๋ยวเราไปตรงนั้นกัน ลานกลางเต็นท์นะคะ เดินไปสะพานกันนะคะ นี่คือ หมาแดดเดียว ไม่เกินสิบห้าอันนั้นเข้าไปประมาณสองร้อยคนละ นั้น ว้าว ไอเซเซ มันเสียวไปหน่อย กี่ขวบแล้วคะ
หกค่ะ
หกขวบ
เอาหนูมาทำไม
<laughs>
เอาหนูมาทำไม
น้องชื่ออะไรคะ
ซันเดย์ค่ะ
ซันเดย์ โอ้มองแม่เลย
ซันเดย์ไม่มอง
มองหน้าหน่อย
ชอบไม่มองกล้อง
มองหน้าหน่อย มองหน้าหน่อยค่ะโอ้เขาเขาเขาหลบกล้องแล้วเนี่ยอ๋อนั่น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 ริมแก่ง ไปร้านชื่อว่าริมแก่ง ขอเมนู <laughs> เมนูใหญ่มาก อันนี้เป็นต้มยำ
ปลาบึก
ต้มยำปลาบึกนะคะ นี่ น่ากินมากเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นทอดมันปลากายนะ ทอดมันอร่อยนะ ทอดมันอร่อยเลย
อืม
อร่อยไหม
แซ่บอร่อย
แซ่บ <laughs> อืม มาแล้วขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นผัดฉ่านะคะ ผัดฉ่าปลาคังนะคะ น่าจะดุเหมือนกันนะเนี่ยดูสีดูนะ นี่แซ่บแน่นอน ต้มยำนี่คือต้องสั่ง มันก็เผ็ดนะ ผัดฉ่าปลาคังก็ต้องสั่ง อร่อยจริง ค่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เช็คบิลออกมา หกร้อยกว่าบาทนะคะ ก็ไม่แพงนะ เดี๋ยวเราไปหากาแฟกินก่อนนะคะ ชื่อว่าร้าน Coastly โอ้โห ข้ามถนนอะ lelalake นะคะ มันก็เป็นที่พักเนาะ น่าพักมากเลยอะ สวยเชียว แต่นี่เรามาหากาแฟกิน ร้านน่ารักด้วย coastlycottage สวัสดีค่ะ ร้านน่ารักมากเลย ที่พักเขาก็น่ารักด้วย ขอบคุณค่ะ ก็มีคนเล่นน้ำนะ คนเขาว่ายน้ำ ให้น้ำมันพัดมาขึ้นตรงนี้แล้วก็วิ่งไปใหม่ เรือเรือ
อ๋อเขามารับเขามารับเรือตรงนี้
มีเรือมาเห็นไหม เย็นไหมหนาวไหม
ไม่ไม่หนาวละชินแต่น้ำเย็นแต่ไม่ได้เย็นเจี๊ยบนะ
มันก็ใสนะเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ
ไหว ที่แบบหินข้างล่างมันสีดำก็เลยดูเป็นน้ำ
เออ
เป็นน้ำดำแต่จริงๆน้ำมันใส
มันก็เล่นได้
น้ำมันใส
มาแล้ว นี่เป็นแกงจืดสาหร่ายหม้อไฟนะคะ
อันนี้จุดหม้อเลยไหมคะ
จุดได้เลยค่ะ จุดได้เลย อ
เรียบร้อยืค่ะ
ม thank you ค่ะ ไฟลุกโชติช่วงชัชวาล บรรยากาศนะคะ กินข้าวไปแล้วก็ดูวิวแม่น้ำไป
รถไฟ
สามชั้นคั่วพริกเกลือนะคะ เป็นไง น่ารับประทานมาก ดีไหม
นุ่มดี
ไม่แข็งใช่
นุ่มนวลไม่แข็ง
กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ
อร่อย
อร่อย รสชาติเขาดีนะคะ มันเผ็ดจริงๆนะเนี่ย ต้องระวังพวกพวกนี้นะ แต่อาหารรสชาติเขาถึงดีอะ ถ้าว่ามาพักที่นี่ก็สั่งสั่งกินมื้อเย็นที่นี่ก็ดีค่ะ
ใช่
ผัดฉ่าปลาคังเนาะ
อืม เข้มข้นอร่อย
อร่อยไหม เข้มข้น เผ็ด
เผ็ด
อืม เผ็ดมากเลย แต่อร่อยนะ อร่อยเลย อืม อ๋อ ร้องไห้ Morning เช้าแล้ว วันนี้ก็กลับแล้วนะคะ <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วก็กลับแล้วนะคะ สำหรับที่นี่นะคะ มายาธารา ก็ถ้าใครที่ชอบเงียบๆก็แนะนำนะคะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน แก่งกระจานนะคะ และเราจะไปไหนกันอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ